ตามรายงานล่าสุด Terra Classic ได้ถูกตั้งค่าให้ทำการอัปเกรด Cosmos SDK V0.45.13 Columbus 5 และ Tendermint V0.34.24 Mainnet ในวันที่ 17 พฤษภาคมทำให้ราคาของเหรียญ LUNC และ USTC พุ่งทะยานขึ้นทันที เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyaena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์มืออาชีพคนไหนที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนบนโลก cryptocurrency วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด CoinEx ที่มีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า 691 สินทรัพย์ให้เพื่อนๆได้เลือกลงทุนกันแบบอิสระและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าผู้พัฒนาหลักของ Terra Classic Joy L1 ได้ยื่นข้อเสนอ 11511 สำหรับการลงคะแนนเสียงเพื่อกำกับดูแลการอัปเกรดเครือข่ายของ Terra Classic เป็น V2.0.1 นี่จึงเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่บนบล็อกเชนของ LUNC พร้อมกับการอัปเกรด Parity V1.1.0 ในวันที่ 31 พฤษภาคมเพื่อให้โครงการและผู้สร้างทั่วทั้ง Cosmos และ Terra Luna สร้างบนบล็อกเชน Terra Classic ได้ โดยหลังจากที่ทีมผู้พัฒนา Joy L1 ได้ประสบกับความสำเร็จในการทดสอบ Network Rebel 2 เป็น V2.0.0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วการอัปเดต Mainnet ของ Cosmos SDK V0.45.13 Columbus 5 และ Tendermint V0.34.24 มีกำหนดการที่ความสูงบล็อกที่ 12,812,900 ซึ่งประมาณวันที่ 17 พฤษภาคมเวลา 14.03 น. UTC โดยการอัปเดตประกอบด้วยคุณสมบัติต่างๆ เช่นการฝากเงินเริ่มต้นขั้นต่ำสำหรับข้อเสนอ การกำกับและดูแลเพื่อป้องกันการสแปมการอัปเดต Cosmos SDK และ Tendermint การปรับปรุงความสามารถในการดูแลโค้ดโหนดและตัวตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดจำเป็นต้องติดตั้งและเรียกใช้เวอร์ชันการอัปเดตปัจจุบันเป็น V2.0.1 หลังจากที่ข้อเสนอผ่านแล้วโดยหลังจากที่การอัปเกรดข้อเสนอดังกล่าวได้จบลงแล้วการอัปเกรดครั้งใหญ่นี้จะตามมาด้วยการอัปเกรด V1.1.0 Property ในวันที่ 31 พฤษภาคมโดย Utility จะกลับคืนเข้าสู่เครือข่ายของ Terra Classic โดยการอนุญาตให้โปรเจกต์และผู้สร้างทั่วทั้ง Cosmos และ Terra Luna 2.0 สร้างบนเครือข่ายของ Terra Classic ได้อีกครั้ง และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Terra Classic USTC ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด CoinEx ล่าสุดมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 0.16451 US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 9.73% ตอนนี้ในฝั่งของสัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัดเส้น MA 7 วัน ได้ทำการตัดยืนเหนือเส้น MA 15 วันเป็นที่เรียบร้อยในฝั่งของกราฟ time frame 4 ชั่วโมง เรายังคงมองว่าเป็นโอกาสสะสมทำกำไรในระยะสั้นที่ดี ในฝั่งทิศทางของเหรียญ Terra Classic LUNC ตอนนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 9113 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 7.68% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัดเส้น MA 7 วันได้ทำการตัดเหนือเส้น MA 15 วันเป็นที่เรียบร้อย ในฝั่งของกราฟ time frame 4 ชั่วโมงเรายังคงมองว่าเป็นการเก็บเพื่อเก็งกำไรในระยะสั้นที่ดีเช่นกัน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ